สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ ครูหน่องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ช่วงนี้เด็กๆอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้มาโรงเรียน เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆบางคนรู้จักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการทำงานแล้วนะคะ การทำงานนะคะลูก เราจะต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆหลายอย่างเลยนะคะ บางคนจะต้องใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆบางคนอยากจะประดิษฐ์สิ่งต่างๆ โดยใช้กรรไกรตัดกระดาษ เด็กๆก็จะต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะลูก ระวังไม่ให้กรรไกรตัดโดนเนื้อเรานะคะ เด็กๆจะได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ บางคนนะคะ อยากช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าว เห็นมีดก็อยากจะเอามาหั่นผัก หั่นไส้กรอกบ้าง แต่เด็กๆคะลูก มีดนะคะเป็นของมีคมนะคะ ถ้าเด็กๆหยิบมาใช้อาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ ถ้าเด็กๆจะต้องหั่นโน่นนี่นั่นนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองทำให้จะดีกว่านะคะลูก นอกจากของมีคมแล้วนะคะ เด็กๆคะ ไฟฟ้านะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เด็กๆก็จะต้องระมัดระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ บางคนอยากจะเปิดพัดลม แต่ว่าเห็นพัดลมถอดปลั๊กอยู่ เด็กๆก็อยากจะไปเสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟนะคะ เป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับเรานะคะลูก เด็กๆควรจะขอร้องให้ผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนช่วยเสียบปลั๊กไฟให้นะคะลูก สวิตช์ไฟก็เช่นเดียวกันนะคะลูก เด็กๆออกจากห้องน้ำแล้ว เด็กๆอยากจะกดสวิตช์ไฟปิดไฟในห้องน้ำ เด็กๆคะ เมื่อตัวเราเปียกเนี่ยนะคะ จะเป็นสื่อต่อไฟฟ้าได้อย่างดีเลย ถ้าเด็กๆมือเปียกแล้วไปกดสวิตช์ไฟอาจจะทำให้ถูกไฟช็อตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเช็ดมือให้แห้งก่อนที่จะปิดสวิตช์ไฟนะคะลูก บางคนอยู่บ้านนะคะ อยากจะกินมาม่า ให้คุณพ่อคุณแม่ต้มน้ำร้อนให้ การต้มน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะลวกมาม่าเนี่ย เด็กๆก็ควรจะอยู่ห่างๆไว้นะคะ เพราะเวลาน้ำมันเดือดเนี่ย มันจะมีความร้อนมากนะคะลูก ถ้าน้ำเดือดๆ แล้วเด็กๆไปโดนน้ำร้อนลวกใส่นะคะ เด็กๆก็จะได้รับบาดเจ็บนะคะ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ อันตรายมากๆเลยทีเดียวนะคะลูก เด็กๆอยากจะรับประทานมาม่า เด็กๆก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำให้นะคะลูก ไม่ทำเองนะคะ ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยกันด้วยนะคะเด็กๆ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ครูหน่องอยากจะฝากที่บ้านเด็กๆบางคนนะคะลูกมีบันได เด็กๆไม่ควรจะวิ่งขึ้นเล่นบันไดนะคะลูก ถ้าเด็กๆเกิดพลาดล้มนะคะ ลื่นไถลตกบันไดลงมานะคะ คอหักได้นะคะลูก เวลาจะขึ้นหรือลงบันไดนะคะ เรายังเล็กอยู่ เราก็ต้องต้องค่อยๆก้าวขึ้นอย่างระมัดระวังนะคะลูก แล้วก็จับราวบันไดไปด้วยก็จะดีมากๆเลย เพื่อเป็นการป้องกันการลื่นพลัดตกจากบันไดนะคะ และช่วงนี้สิ่งที่ครูหน่องห่วงเด็กๆมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็คือการระมัดระวังความปลอดภัยให้ตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆนะคะ เด็กๆก็ควรจะล้างมือเป็นประจำนะคะ ด้วยน้ำเปล่า น้ำสบู่ หรือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ล้างบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการเอาเชื้อโรคออกจากมือ เวลาเด็กๆเผลอที่จะหยิบรับประทานอาหารเข้าไปจะได้ไม่มีเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของเราด้วยนะคะ ครูหน่องหวังว่าเมื่อเด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆก็จะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวได้นะคะลูก แล้วเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ เรามาเล่าเรื่องสนุกๆระหว่างที่เด็กๆอยู่บ้านให้คุณครู ให้เพื่อนๆฟังนะคะลูก แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย